เมีย
อยู่นี่แล้วพ่อ
เมียอ่านชื่อชื่อคนนี้สิคนนี้อ่านอ่านว่าอะไร
<laughs> น้องพีบอกว่าเมียอยู่นี่แล้วพ่อ
<laughs> นี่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 
คนไหน
นี่นี่นี่ที่ที่พิมพ์เขาที่เขาพิมพ์มาว่าน่ารักมากอ่ะ
เออ เออ
ชื่นจิต น้ำชื่นจิต หุย H U A I ใช่ไหมคะ ไหนเฉลยสิ น้ำน้ำชื่นจิต นภาพร
I will.
อ่ะเฉลยมาให้เราด้วย
หุยใช่ไหม
ชื่อชื่อหุยป่ะ ชื่อคุณหุยป่ะครับ <laughs> มีคนบอกว่าน่ารักมากอ่ะ คุณ อ่ะคนนี้คนนี้ชื่ออะไร
อันนี้เขาเตรียมกระทะไว้ตรงนั้นเออ
เขามันไม่ใช่คนไทยเนอะ N Y A M
It's afraid.
เหมือนคนพม่า
It's afraid.
เป็นคนพม่าสุดท้ายเป็นคนไทยแล้วโดนด่า
น้ำพีมันเล่นอะไรตรงนี้ลูก
มัมแพร มัมแพร
ไม่ใช่สามีเขาจะเอาเขาจะเอาเขาเขาเขาไม่เห็นเขาเขาจะเอาอันนี้ลง
อ๋อหนูเล่นเครนเหรอ สนุกไหม
หมอมีว่ามันหนักเกิน
น้ำพีกดน้ำให้พ่อหน่อย
อะไร
อะไรครับสิลูก
อะไรครับมามี
พอพ่อให้หนูช่วยกดน้ำให้หน่อย
กดน้ำให้พ่อหน่อยได้ไหมพ่อถ่ายเนี่ยอ่ะ
บ้านเราใช้เครื่องกดน้ำของอะไรนะลูกยี่ห้ออะไร
เคเววา
<laughs> อ่ะโคเบบาวลูก
เจี๊ย
ง่ายไหมกดง่ายไหมหนูกดยาก
กดได้
ง่ายไหมครับ
กดง่ายไหม
หนูกดน้ำแข็งให้พ่อด้วยได้ไหม
กดน้ำแข็งด้วยได้ไหมอ่ะ
ค้างเลยกดค้างนานๆลูก
หนูต้องกดค้างไว้ลูกกดค้างไว้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวมันล้นออกมานะ
โอเค
โอเค
thank you น้องพี
ขอบคุณครับน้องพีโคเบว้าวไหม
อะไรวะ
ไหนลองกินน้ำพ่อพ่อตีชื่นใจนะ
อืม
อืม
นี่ไงชื่นใจไหมลูก
แต่ดูเดี๋ยวดูเราพี่ทำน้ำให้
เนี่ย <laughs> เก่งมาก ปิดฝาให้พ่อด้วยสิ มาพ่อไปกิน น้องพีอย่าเล่น <laughs> โลก ไปไปเต้นกันต่อดีกว่า เห็นไหมไปเต้นกับพี่ๆเต้นกับน้อง